ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อ่าต่อไปเป็นการไหว้พระรับศีลแล้วครับเด้อผู้อยู่ข้างนอกก็เข้ามานั่งให้เรียบร้อยเพิ่นจัดเก้าอี้ไว้ให้นั่งหรอกครับ คือสิพร้อมแล้วเนาะครับเนาะ ถ้าพร้อมแล้วครับพนมมือกราบ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันอิมินา สักกาเร นะ ตังพุทธังอภิปูชยา อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยา
คำว่าไม่มีก็ขออย่าได้ยินในทุกภพทุกชาติทุกทุกคนทุกทุกท่านด้วยเถิด รับพรเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะโตทินังเปตนังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโช ติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวะ วันตรายโย สุขี ที ภายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
ความเสียสละของบรรพบุรุษไทยทำความเคารพธงชาติทั้งหมดตรง ชุมชนบ้านหันเทาปากกาญาและบ้านโคกเกษตรอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีตอนนี้ท่านประธานในพิธีท่านนายกเทศมนตรีตำบลปะโคท่านประเสริฐสุขาครับท่านได้มาถึงบริเวณพิธีเรียบร้อยนะครับในลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านนายกเทศมนตรีตำบลปะโคท่านประเสริฐสุขาลงนามแสดงความอาลัยขอกราบเรียนเชิญครับ ในลำดับต่อไปขออนุญาต
เป็นวิธีบอกรักส่งไป ถวายบุญ พ่อบน สวรรค์ บอกรักดังๆด้วยการทำดี รักพ่อแบบนี้ช่วยดึงใจพาไทยข้ามผ่าน ที่ในหลวงทรงห่วงใย ให้คนไทยรักกัน หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกัน ตามรอยความดี
กินพอดีก็ไปเลย
เชียบยังท่านนายก
เขาเจ้าร้องเพลง
ด้วยนี่ขึ้นหน่อยหน่อย มันดกมันเล่นไงขอด
จำได้ป่ะพี่ยศ พี่ยศ
โอ้อันนี้มันเริ่มเลย
จำได้ไหม กล้วยเนื้อเยื่ออยู่หน้าโรงเรียนบ้านกลางนี่
ของไงเนี่ย
ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุข มา จงแผ่เมตตาให้ชาวประชา ชื่นใจ เมื่อเรา ผุดผ่องดังร่มโพธิ์ใหญ่
เอาไข่มาด้วย
บารมี เป็นที่พึ่งทางนำใจ ข้าบาทภูมิใจ พักพิงยามทุกข์ภัยมี ชาวไทยเห็นห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้นใครคิดย่ำยีใต้ป่าบุรีขอพลีชีพแทน
ครับ ครับขอเสียงปรบมือขอบพระคุณท่านหน่อยครับ นะครับเป็นหัวหน้าส่วนราชการในระดับจังหวัดนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้เกียรติมาที่ตำบลปะโคของเรานะครับ วัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีครับ นะครับมอบให้คุณขวัญใจบุตรสลักคำครับ ขอบคุณครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านบัวศรีศรีดาแจ่มครับ มอบรางวัลครับ ลำดับต่อไป
ผู้ช่วยบุญล้ำครับ
ครับ
ทีมนี้มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
ครับ ฝึกมานานหรือยังครับ
นานแล้วครับผม
ครับ ตั้งแต่ที่มาติดต่อทางโรงเรียนนะครับ
ครับเริ่มมาติดต่อแล้วก็ประสานงานกับสมาชิกลูกบ้านต่างๆนะครับ
ครับ
มาในครั้งนี้นะครับ
ถือว่าคราวนี้เป็นผู้จัดการทีม
ส่วนมากก็อยู่ร่วมวงรวมกันก็มีส่วนร่วมขึ้นหลาย ๆ คนละครับ ระดับท่านผู้นำนะครับหรือว่าผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ช่วยทั้งสองท่านนะครับ
ครับ
ที่นำทีม
ครับ ภูมิใจไหมครับที่ท่านมีส่วนร่วมอยู่เบื้องหลังการจัดงานในวันนี้ครับ
ภูมิใจเป็นอย่างมากครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง รู้สึก จะพูดยังไงดีนะครับ ในการ อัดอั้นตันใจเป็นอย่างมากครับ ที่มภูมิใจอย่างยิ่งเลยครับผม
ครับ ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับผม
อยากนำธรรมคำสอนสาธยายชีวิตาม สั่งสอนหมู่ประชา ให้รู้ว่า อนิจจัง ผู้ฟังให้รู้จริงว่าทุกสิ่งไม่แน่นอน ผันแปรอยู่ไม่ขาดตอนพึงสังวรจ่อให้เห็น ที่เป็นเรื่องธรรมดา ทุกสิ่งเกิดมา จะดับไป ไม่มีอะไรยั่งยืนวันและคืนล้วนอนิจจัง ผู้ฟังบทสรพันจงรู้ทางจิตเอาไว้ ยังอยู่สงสาร ด้วยมันอวิชชา สังขารา ปฏิไป
วัฒนธรรมได้ดีเยี่ยมมากเลยค่ะ
คุณครูสุภาพรมองว่าต่อไปจะเป็นประกวดรุ่นลูกรุ่นหลานในพื้นที่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
แทนคุณแม่ผู้ปกครองด้วยนะครับ ต้องไปถ่ายทอดเป็นเขาเรียกว่าเป็นทีมชุดนะครับคุณพ่อคุณแม่ทำได้ลูกหลานก็ต้องทำได้นะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่คุณรัก
มีสูตรคูณนะคะเอ่อก็ขอเรียนคณะ กรรมการให้เข้าใจนะคะเอ่อก็ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรับชมรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ
เตรียมตัว พวกเราเอ๋ยเตรียมตัว พวกเราเอ๋ยเตรียมตัวเลยปานมมือ
เตรียมตัวนางพยงเตรียมตัว นางพยงอันพักมือขึ้นซ้อนลอน ยกพระกรขึ้นกราบทูลยกพระกรขึ้นกราบทูลอันไพบูลย์สาลึกพึง กราบลงครั้งที่หนึ่ง กราบลงครั้งที่หนึ่ง นึกถึงคุณพระคุณ กราบลงครั้งที่สองกราบลงครั้งที่สองตั้งใจปองแด่พระธรรม กราบลงครั้งที่สามกราบลงครั้งที่สามตั้งใจงามแล้วพระสงฆ์ ต่อแต่นี้ขอบูชา ต่อแต่นี้ขอบูชา ดวงมาลา บูชาคุณ พูดผู้ใดตา สารุมา ขอบูชา แด่ พระธรรมขอบูชา แด่พระธรรมผู้ใดนำความชนมา ขอบูชา องค์ผู้มี จำเริญเถิด